ดูผลงานแต้มนี้นะ บอกเลยว่าแบบ trophy ไม่มี trophy กว่านี้อีกแล้วนะครับผมนะหมายปากพีนครนายกนะครับผมโดยเก่งของสิบนะ โอ้ได้ยินเสียงคนได้ปลาครับ มาแต่ไกล มาแต่ไกลโอ้โหไซส์ สวัสดีครับผมสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่เพื่อนตกปลา Channel ครับวันนี้เรามาหยกปลากันณ ฤดูการหยกปลาแห่งชาตินะกับนี่ครับน้าเก่ง ของสิบนะครับกับน้าตือ มือปืนนะนะคนทำปืน นี่คนทำปืนยิงปลานะใครสนใจนะทักได้เลยนะครับผมวันนี้เรามาหยกกันเริ่มต้นที่คลองยี่สิบสองนะครับผมแล้วก็นู่นนะลอดและลอดและไปจนถึงนู่นนะแถวแถวบ้านสร้างนู่นแหละ เราหาหมายก่อนเราไม่ได้ดูหมายไว้แต่แรกนะครับผมก็หมายเดิมๆครับนะอันตอนนี้เรา คลอง ล่องน้ำนานะครับผมนี่ มีปลาจิบอยู่แต่ก็ไม่ค่อยลุกกลางคลองไม่ค่อยคลองค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวเลาะข้างๆนี่ไปนู่นยาวไปนู่นเลย นะครับวันนี้เหยื่อเราก็จะเป็นปลากระดี่นะ
ปลาหมอด้วย
ปลาหมอด้วยนะครับผมก็ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเพื่อนตกปลาด้วยกันเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าเสียเวลาอากาศเย็นตอนนี้ก็สักประมาณสักสิบแปด สิบเก้าองศานะครับผมตอนเช้าเย็นเจี๊ยบนะ ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะมาหรือเปล่านะไปลุ้นกันดีกว่าครับไปครับ เราจะพามาชมคันเบ็ดนะครับของทริปนี้นะ เป็น คันเบ็ดไม้ไผ่นะครับผมเป็นไผ่ปลานะ ปลาแย้นะครับ ข้อทีๆใหญ่ๆสวยๆเลยนะ นี่ นะครับผมก็ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะ ยังไม่ได้เอามาเจิมนะครับปีนี้ก็ เอามาเจิมซะเลยกับฤดูกาลนี้นะครับผม ก็อันนี้เนี่ยจัดทำด้วย นักเก่งของสิบนะครับนู่นเจ้าตัวอยู่นู่นนะกำลังยกอยู่ นะครับผมแล้วก็ตัวเบ็ดของหนุ่ยท่าทรายนะ สวยๆเลยทรงนี้เลยนะครับผมใครสนใจก็ ทักกันมาได้เลยนะครับผมหรือคอมเมนต์มาสอบถามกันได้ว่าราคาเท่าไหร่อยู่ที่ไหนจัดส่งหรือเปล่านะครับผมก็ฝากผลงานคันเบ็ดด้วยแล้วกันนะครับ
นี่นะครับ กระดี่วันนี้เราใช้เป็นกระดี่กับปลาหมอนะครับที่เกี่ยวก็นี่นะผมส่วนใหญ่จะเกี่ยวอย่างนี้ไว้อย่างนี้นะครับสนับหลังเก็บหลังนะ นี่ครับเรียบร้อย นะครับนี่เกี่ยวอย่างนี้นะ ไปลุ้นกันดีกว่าครับหมายแรก
เนี่ยครับนี่เมื่อกี้เดินไปข้างในมานะ พอออกมาข้างนอกนะเขาบอกว่ากัดยับเลยนะเรานิ่งปุ๊บเลยนะ ไหนตัวปลาขอดูตัวปลาหน่อยสิ
เฮ้ยอย่าไปดู ในนู้นสองตัว
โอ้โหเห็นตัวแล้วตัวใหญ่เล็กก็ดัมเบ็ดอีก
แล้วแล้วแต้มปะล่ะ
นับหนึ่ง
โอ้โห
เอาปลาช่อนเลย
เอ้าปลาช่อนนะสิ มาตกปลาช่อนนะนี่คันเบ็ดหยกปลาช่อนนะ
แจ๋วเลยครับนี่นี่ผลงานใครนะ
ผมว่าผม
โอ้โห ของจริงเป็นไงเป็นไง
หล่น
หล่นน้ำโอ้โห เดี๋ยวเรามาออกออกมาล่าเขาบ้างข้างนอก
นะจะโดนกับตรงนั้นไป
ใช่ไหมใช่
อยู่นอก
อืม ไม่ได้ตัว น่าจะชะโดป๊อก โอ้โห แม่ทีแรกก็ว่าวไปแล้ว นะ โอ้เสียดายนี่เรียงงี้ โอ้โหโล่งๆเลยกระชาก โอ้เสียดายครับ ไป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 ต่อครับเดี๋ยวเอาลูกเหยื่อโอ้โหเดินอย่างไกล กัดแล้วครับนี่ครับนั่นเก่งนะ ปลาอะไรไม่รู้สับโป๊ะ
หลุดว่า
ท่ายาก ท่ายากอีกแล้ว
แม่งอยู่ในตอไม้ไง
ชอบนักเนี่ยพุ่มเนี่ย นะ
โอ้ลงไปถึงดูดเลย
ชอบนักละโอ้โห ของเขาของชอบเขาเลยไอ้เรื่องยากๆเนี่ย
ไอ้เรื่องพุ่ม
ถนัดนะ จะโดนก็โดนช็อตนี้แล้ววะ ปึ้ง ไอ้เหี้ยไม่ไหว นั่นนั่นปลาช่อนป๊อก
ตำรวจมา
มาดู
ดู
ปึ๊กไม่ปึ๊กไอ้สัตว์
มีตัวหรือเปล่า มีตัวหรือเปล่า
หนีดิ
ประตูน้ำลอยเปิดมันต้องมีมันต้องมีปลาข้ามมา
ใช่ ต้องมีดิวะ โหได้ยินเสียงคนได้ปลาครับ มาแต่ไกล มาแต่ไกลโอ้โหไซส์ โอ้โห สุดยอดแต้มนี้ โอ้ย วันตับ ไม่ลงเลย กัดแล้วครับฝั่งนู้นกัดแล้วครับ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นะครับ มีคนโดนกัดมีคนโดนกัด โกงตูดซับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วโอ้โห โอ้โหตัวนี้โอ้โห ไอ้เหี้ยมันอยู่กันแล้วผม โอ้โห
ของแท้
สุดยอด โอ้โห ดูผลงานแต้มนี้นะ บอกเลยว่าแบบโทฟี่ไม่มีโทฟี่กว่านี้อีกแล้วนะครับผมนะหมายปากพีนครนายกนะครับผมโดยเก่งของสิบนะนี่นะครับแต้มสวยๆแต้มนี้นะ นี่ โอ้โห นี่สีหน้าคนได้ปลา เจ้าของคันเบ็ดเก่งของสิบนะฝากด้วยนะนี่ผลงานเบ็ดหยกไม้ไผ่นะครับผมเก่งของสิบนะครับผมกับตัวเบ็ดหนุ่ยท่าทรายกับแต้มนี้นะ ใหญ่ๆสองบวกโอ้โห แจ๋ว
เออโอ้ท่านบอก
โอเคครับถึงบ้านแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันนะ ได้ปลาสองคนครับกับปลาหลายตัวนะเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันว่าวันนี้ได้เท่าไหร่ นี่นะครับโอ้โหดูชะโด ชะช่อน ไซโลทั้งนั้น นะครับนี่สองแต้มนะและดูไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ วันนี้โอ้โหตัวงอคมก นะนี่ก็ประมาณ สี่ห้า ตัว นะครับผม โหไซส์สวยๆเลย ก็งานด้วยแล้วกันนะครับผมกับคันเบ็ดหยกไม้ไผ่เก่งของสิบแล้วก็ตัวเบ็ดหน่วยท่าทรายนะครับกับการหยกปลาช่อน นะฤดูกาลนี้ สวยงามมากนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน